ทุกเวลา ทุกวินาที ทุกวันทุกเดือนทุกปี ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาดอนเมืองแห่งนี้นะครับ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดี คือการส่งผ่านความช่วยเหลือ นะครับ เรื่องของอาหารเรื่องของไข่ซึ่งมากด้วยโปรตีน และก็เกลือแร่วิตามิน ผ่านอาจารย์ไพโรจน์ ไปช่วยพี่น้องที่ประสบทุกข์ยากจากภัยโควิด ณ วันนี้เป็นน้ำใจของพี่น้องชาวสุพรรณบุรี จังหวัดที่มีคนเสียงเหน่อเต็มบ้านเต็มเมือง แต่เหน่อแบบน่ารักใช่ไหมครับ <laughs> อันเนี้ย
ใช่ครับ
เขาพูดเรื่องไก่อะแต่ไปเรื่องหมาได้อะ ไก่ก็หมา แม้แต่พ่อก็หมาแม่ก็หมา <laughs> นะแต่วันนี้เขามาด้วยใจนะครับ เอาไข่ไก่ที่เขาเลี้ยงเองเนี่ย และเป็นไข่ไก่ประเภทที่ว่ามีคุณภาพนะครับ เอามามอบให้อาจารย์ไพโรจน์เพื่อแจกพี่น้องประชาชน ลองพูดในความส่วนลึกของตัวเราฮะ
ก็ ก่อนอื่นเนี่ยคือผมก็ นายชัยพรศรีถันนะครับ ก็เป็นเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราก็ได้ เอาไข่มาบริจาคกับทางอาอาจารย์ไพโรจน์นะครับ โดยผ่านทางพี่คำลนนะครับ ที่ติดต่อเข้ามา วันนี้เราก็มาถึงที่ดอนเมือง นะครับ ดังนั้นเราก็เลยเอาไข่มามอบเพื่อเป็น ช่วยเหลือครับช่วยเหลือ ทางผู้ประสบภัยโควิดนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็จะมีไข่ที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ อ่า ดังนั้นเราก็เลยต้องขอมอบให้ท่านอาจารย์นะครับ เป็น เป็นตัวแทน ของชาวสุพรรณแล้วก็ทางบริษัท ดีลิเอกประเทศไทยนะครับนะครับ ในตัวผมก็คือชัยพรนะครับ ที่นำมาให้กับท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณทางบริษัทเดลี่เอกประเทศไทยนะฮะแล้วก็ ศูนย์จำหน่ายก็คือชัยพรสหฟาร์มนะฮะที่มาจากสุพรรณบุรี ตัวอาจารย์เองเนี่ยก็ขอเป็นสะพานบุญนะฮะในการส่งมอบ ข้าวสารอาหารแห้งแต่ไข่เนี่ยถือว่าเป็น อาหารที่ประจำครัวเรือนของคนไทยนะไม่ว่าจะเป็นไข่ทอดไข่ดาวไข่เจียวต่างๆไข่ตุ๋นทำกินง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง
ครับ
แล้วเมื่อกี้ได้ตอกไข่โชว์ถือว่าคุณภาพดีมากนะหนึ่งฟองมีไข่สองใบ ไข่แดงนะสองใบแต่ว่า ไม่มันไม่ใช่ทุกลูกนะมันต้องต้องคัดเอานะต้องคัดว่าจะเป็นเฉพาะที่ฟาร์มนี้จริงๆก็ถือว่า
ครับ ครับ
เลี้ยงได้สมบูรณ์จริงๆนะอาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะ ขอขอบคุณนะทางคุณ ชัยพรนะฮะที่มามอบไข่ไก่ให้นะครับก็จะนำไปแจกพี่น้องทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ